ผมมีแต่ก่อยเนี่ย
เอาพี่น้องมาอีกแล้วมื้อนี้กินข้าวร่วมกันมื้อตอนเที่ยง
เอา
อ่าพี่น้อง เอฟ ซี มาเด้อมาเด้อก้อยปลาเดิดบาดเนี่ยไม่มันนี่พี่น้องเอ้ยโทษเด้อโอ้ยผมก้อยผมฝีมือผมเองเนาะครับฝีมือทนง channel ก้อยปลาเดิด
มึงก็
เอ้ยสุดปุดเลย
มันจะงง โอ้ยมันสิบสาม
อืม
กว่าเลย
อ่า
เมื่อคืนนี่โทรไปบอก
ทีมงานเราได้ประเดิดมาได้ประเดิดมามาก้อยสู้กันกินก็เลยสิทำคลิปอีกคลิปหนึ่งโอ้ยซุ่มกันใส่ละแนวแก่คือบ่แก่
ลูกหลานละ นี่
เออแก่พักกันแก่พักกันแก่มันเป็นหูมันมันอยู่ดิพอดีพิษแต่มันบ่บ่อยากแหลกปานใดบ่บ่สั่งบทละเอียดเนาะ
นั่นละมัน เออมันจังได้ยำ
ทุบเปะฟักเครื่องฟักกลางก็เฮ็ดไปตามคำสั่งคำสั่ง
มันแซ่บอยู่บ่พ่อใหญ่บ่ใส่ชูรส
ฟักบทละเอียด
ชูรสน้ำนี่แหม เป็นเบิดได้เบิด ชูรสน้ำอันนี้ บ่ต้องกินกับแซ่บ
พ่อใหญ่อ้วนมาเด้อมาเด้อ
ได้หรอ
น่าแววเอิ้นพ่อใหญ่อ้วนให้แน่น่ะหมูข่อยเอิ้นเล่านานลูก
โอ้ยสิบอกพ่อมือที่เอิ้นมาจ้ะ น่าก็ไม่แห้งโดนเนี่ย
บ่ คันคันน่าแววเอิ้นแล้วตึงตังเลยดิ <laughs> อู้จักจุดอ่อนเพิ่นแล้วบาดนี้โกยใกล้แล้วใส่ซะเกินละเสิร์ฟเกิบนี่จะฟ้าวหลายนั่นข่อยว่าข่อยสิได้เพิ่งไม่ใช่แววแล้วเจ้าใส่บอกยาก <laughs> บักเฒ่าได้จุดอ่อนเจ้าเลยดิบ่ <laughs> มามาบักหลายเด้อบ่มันหน่อยเด้อ
มา
แม่แม่ทำไมมันยังนุ่ง
เออโอ้เดี๋ยวผมเป็นมือกล้องให้มื้อนี้
ว่ามันคักอยู่เด้
อืมบักเฒ่าว่าไว้เดี๋ยวนี้ถือใจยาวโลดแซ่บบ่แซ่บ
ก็ตั้ง
กะสร้างว่าซั่นโอ้ยถือใจบักเพิงคักแน่จังว่า
แล้วเนี่ย
ว่าได้ล่ะ ก้อยตัวไม่หมดแดง
อันตัดหัวทุบเป๊ะขี่ฟงดงออกบ่ได้ปาดขี้ยากเด้หั่นน่ะ
นี่แหละอันมันนัวผัดเห็ดกิน
เออบาดนี้ทุบเป๊ะๆเฮามาสับสามเที่ยตัวนึง
เอาอ้วนไปในลำ
ซะก่อน
คันปลาคันปลา
มันสิมีอันหนึงอยู่ดำๆเอาออก
กระเพี้ยนลาบเหนียวอยู่
อืม
ลาบเบิ่งแล้วมื้อคืนนี่บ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 ่แขนแมวเท่า
ลาบเหนียวน่ะ
เออ
เฮ็ดจังได๋คือสิบ่แข็ง
ข้อยก็เงือดข้อยก็เฮ็ดมาจนขี้คร้านเฮ็ดแล้ว จนเศร้าเฮ็ดมาเฮ็ดใหม่ยังบ่แขนอยู่
น้ำมันห่อนมั้ง
ใส่ฮ้อนอยู่บัดแรกก็บาดเดียวเท่านั้นล่ะ
นั่นล่ะบัดมันห่อนล่ะบัดมันบ่ฟ้าแข็งบัดมันบ่ฟ้าเหนียว
พอให้มันเตือนตัว เฮ็ดให้มันตื่นตัว
มีผักกระเดามีกระเทียม
แต่ว่าเฮ็ดคือกันอยู่เด้แต่บัดซีมบ่คือกันอีกเด้
แล้วก็มีน้ำปะนะ
ธรรมดาข่อยซีม
หลายอันหลายอย่าง
ลาบเหนียวข่อยได้คำเขาได้ลงเสียง
เอาเลยเอาเลยเชิญแซ่บ
เอ้าแม่นบ่บัดนี่เอา
อืม
แต่เฮาอย่าหลงลมพ่อใหญ่ลงเด้อ
คันซ่าคันซ่าคันซ่าผมนี่ลาบเหนียวนี่บัดแซ่บมันแซ่บเอาข้ามเข่าไปตุ้ยข้างคก
บ่
บแซ่บตุ้ยในถ้วยแม่น
กับข้างซ้ายอีก มันนวดอยู่หั่น
สากบ่ได้ล้างบ่กับคกน่ะ
งาน
เหลี่ยมม่องๆเลย <laughs> แม่น
แซ่บอยู่หั่นดิ
แต่ไม่ใช่มันมันเป็นนวดอยู่หั่นล่ะ
อีหลี
สากบ่ได้ล้างเลย
ทำเขาไปตุ้ยข้างโคก
คำเข้าไปตุ้ยกับน้ำขางโคกเลยโอ้ยแม่นมันแซ่บแห้ง
เฮ็ดจังไดจังสิได้ซุ่ม
มาเด้อพี่น้อง เอฟซีเอ้ย
เฮ็ดเฮ็ดได้จังสิได้ซุ่มลาบเหนียวกันบัดนี้
อยาก
อืม
ที่เฮานี่ทุกคนสุดนี่
แล้วอยากก็มาล่ะมื้อใดมันพร้อมก็มาล่ะ
ข่อยพร้อมคู่มือเด้ข่อยข่อยบ่ได้
ก้อยปลาเดิดมื้อนี้ ฟักแล้วเอาไปตำบดละเอียด
นี่เด้ จังซี่แล้วเบิ่งดูนี่โทรใส่กันว่า
ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
เลาะสิเที่ยงนี้นี่นี่มื้อนี้
ผู้บ่มีแขวก็พอเลียๆนำกันได้อยู่
นัดมือนัดมือกันมาผมไปหาปลามาไว้
อืมเพิ่นกำลังคุยกันเอาสินัดร่วมพ้นกันอีกเทื่อนึง
บ่เด้อัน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 ว่าปลาตองปลาตองนั่นแหม
บ่ปลาตองนี่สิยาก
เอ่อก็
สนใจ
อยู่แต่ว่าคันปลาตะเพียนนี่เร็วกว่า
คงสิเป็นคลิปต่อๆไป
มัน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 ขอนไม้ที่ว่านั่นมัน
กินนำกัน
มันระบบขวานต่ำขวานสูงขวานน้อยขวานใหญ่ยังไง
อยู่นี่มันบ่
เออมองว่านี่ล่ะมองว่ามีปลาตองนี่ล่ะ
อยู่นี่มันต่ำมัน
วัดที่ดิน
อืม
แต่มองมันอาศัยมันไปอาศัยหากเงาพึ่งพ่ายมันบ่
มันใหญ่
แต่ปลาตองมันออกตัวเลี้ยวกันเข้าไปส่วนกันนี่มัน
อ่ายายลำพูนบ้านเจ้าอันได้เลี้ยงปลาตะเพียนปลาหยังอยู่บ่
บ่ได้เลี้ยงอยู่ในน้ำ
บ่อันอยู่ในน้ำมันล่ะ
โอ้ในบ้านเลยเออ
เออเออเออ
ใหญ่ไปพ่อก้อยไป
เว้ยกับพ่อแล้วเนาะซ้ำพี่แล้วก็มี
โอ้บ่ยากบ่ยาก
ป่ายามนี่เนาะ ยากด่างบ่ทันได้ลงใจอยู่บ่
<laughs> บ่นั่งเดี๋ยว
บ่ได้ว่าแต่ทีมงานพร้อม
เออบ่ยาก
บอกเลยนี่อยู่หั่น มันคนมากินอันนี้มันไม่หรอก
มันฮอดยามซุ่มกันละติเดี๋ยวนี้อากาศคือเย็น
ติดติดกับอันที่บ้านเลยบ่ทางรถฮอด
อยู่กับเฮียนนั่นแหละ
เถียงเลยบ่
หืม
ฮะอยู่เฮียนเลย
อืมไปรถก็ไปฮอดหน้าบ้านน้องอยู่หลังบ้านนะเห็นไหม
ติดกับเฮียนนั่นแหละ
โอ้ย คือบ่เอิ้นสาอินแปลงซะคั่น มาเหมาะเบิดซุอันซุแนว
มันแปลว่าจังไดให้เป็นแปลง
มันครบทุกอย่างคนบ่ได้ยากมากมายอิหยังเด้อ
แต่มันก็เป็นถ้ำ หวยปีแต่งนั่นแหล้ว หน้าบ้านหน้าบ้านเราก็
อืม
มีต้นหมากไม้
อืม
อืม มีต้นบักมี่มีต้นบักม่วงอืม
มื้อนั้นเห็น เห็นยายสมเพชรอยู่กับเมียเรามาธนาคาร
แต่ว่าเราอยู่บ้านสวนก็ว่าได้
เออ ไปจักมือก่อนถึกเลขก่อน
ว่า
ตายแล้ว
ได้ไปง่ายบ่เนาะบ้านนี้
เราเห็นพ่อริบริวนี่บัดนี้
อืม จังมีมุมมืดแน่เนาะพี่น้องมันอยู่ในห่ม
ว่าบ่มากินน้ำกันมันมันแซ่บ
อยู่ในห่ม กินกินกิน เอาภาพ พี่น้องมาซุ่มแซวกันนี่ก่อนมันเป็นภาพที่หายาก เป็นภาพที่หาเบิ่งยากเติบเพราะว่าทีมงานคุ้มกวางเดียวกันไม่กินน้ำกัน
บ่คักปานใดเด้อมันแก้วบ่มีเนาะ
เออเออ
บ่เพิ่งรสชาติมันดีแล้ว
อืมแม่น
มันต้องแซ่บ
ยอมรับว่า
เออเออย่องให้แน่ย่องให้แน่
แซ่บดีแซ่บดี
กระต่างอยู่มันก็ต่างแต่ว่า
กะสร้าง
บ่ได้ขี้ไล่
มันนัวอยู่แซ่บอยู่
อืม
บ่ได้ขี้ไล่
แต่ว่ามันผิดป่องแขวบ่มีนี่แหละ
อืมอืม
ผิด
ตักที่ใครอยู่เนาะ อืม
เนี่ย
ผิดผู้เฮ็ดบ่ใส่ผงชูรสซื่อเดะนี่
สิแม่น
อืม
คันใส่ผงชูรสอุ้ยสุดยอดกว่านี้
เอ้ามัน ห่อไว้อยู่เด้อล่ะตองเป่ามันเอามาสีโพะๆใส่
มีแต่พออยู่บ่
<laughs> เออ
โอ้ยบ่ใส่ผงชูรสก็ใส่ผงชูรสเสียอยู่เลยโอ้ยเดี๋ยวก็เรามาไม่ถือไปในครัวไป
อืม
เราสิได้ยินเสียงสิ
เอาหอบ
ที่จริงผงชูรสหมด
เอาหอบเป่ามัน
เออ
ผูกกากผูกกากกัน
เอาออกมาบัดนี้เออจังนี้เลยแม่
เอาพี่น้อง อันนี้ก็ กินข้าวร่วมกันเนาะเออยกเลย น้ำปะนะมีแนวผสมพร้อมอ่อนๆมื้อนี้มี พึ่งโพง
อืม
มาให้พอคำเผาขวดหนึ่งก็ได้ดองใส่ เขายังเอิ้นบอระเพ็ดบ่ อันเคี่ยวคอห่อนะ
ครับ หลายมื้อเช้านี่บ่มีรสชาติเที่ยวฮ้อนกองอีเล่ไว้
เอาพี่น้องก็คงสิมีแค่นี้เนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่
อยู่เฮียนนั่นแหละเดือนหั่น
สวัสดีครับ กด
โคมบ่ไหม้น่ะมันหลายโพดก็เลยเลย
ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้มีกำลังใจเด้อพี่น้อง
เอา
เอฟ ซี ทั้งหลาย มือกะสั่นนะครับเนาะเอาแค่นี้ละ